เมื่อพูดถึงการลงทุน ทุกคนจะวาดภาพจุดหมายปลายทางที่สวยงามเป็นสิ่งแรก แต่ที่ Asia Plus สิ่งแรกที่เรานึกถึง คือจุดเริ่มต้น เหมือนกับการเดินทาง การกำหนดทิศทางที่ถูกต้อง คือจุดเริ่มต้นในการลงทุน เริ่มต้นด้วยการรับฟัง และเข้าใจความต้องการที่อยู่บนจุดหมายที่แตกต่างกัน มองไปให้ไกลกว่าปลายทางที่คาดหวัง และออกแบบเส้นทางร่วมกัน ทุกวันที่เราเดินทางไปด้วยกัน คือการสร้างมูลค่าที่น่าประทับใจ ยิ่งกว่าการเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สิน หลายผลงานจากผู้เชี่ยวชาญ ภูมิความรู้ในการจัดการโครงสร้าง หลายครั้งที่คำแนะนำคำปรึกษาเรื่องธุรกิจเล็กๆนำไปสู่ธุรกิจระดับโลก ต่อยอดให้ธุรกิจครอบครัว เติบโตเป็นองค์กรมหาชน ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทด้วยความคิดสร้างสรรค์ วันนี้มีธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น พร้อมกับความภูมิใจของเรา เหมือนกับการเดินทาง บางคนมุ่งหวังเพียงแค่ไปให้ถึงจุดหมาย แต่คนที่สะสมเรื่องราว และความรู้สึกดีๆ ระหว่างทาง คือคนที่พบคุณค่าที่เหนือกว่า Value Beyond Wealth คุณค่าที่เหนือกว่าความมั่งคั่ง Asia Plus
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดรีมกิตยาพรค่ะ
แจมอภิชยาค่ะ ก็กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะคะ วันนี้วันจันทร์ต้นสัปดาห์นะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตภาพรวมตลาดหุ้นทั่วโลกให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยเรามีหุ้นตัวไหนเนี่ยที่น่าจับตากันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะคุณดีมเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ประเด็นวัคซีนโควิด สิบเก้า กันบ้างว่าตอนนี้เนี่ยคือมีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วบ้างคะ
อ่าได้ค่ะก็ก่อนอย่างอื่นเลยนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องอัปเดตวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะเดี๋ยวอันนี้เนี่ยดูที่ presentation กันได้เลยนะคะอันนี้เนี่ยที่เอามาให้ดูก็คือว่าตอนนี้เนี่ยก็คือมี ผู้ผลิตวัคซีน COVID สิบเก้า เนี่ยทั้งหมด เก้า รายแล้วนะคะ ที่ตอนนี้อยู่ในการทดลองแบบเฟสสามนะคะ สัปดาห์เมื่อต้นสัปดาห์ก่อนเนี่ยข่าวที่เราได้ยินกันมาเนี่ยก็คือ AstraZeneca นะคะ คือเขาเนี่ยจำเป็นต้องพักการทดลองวัคซีน COVID สิบเก้า ในช่วงเฟสสามออกไปนะ เพราะว่าหลังจากที่เขาก็เห็นผลมาว่าแบบเอ้ยมีผู้ทดลองเนี่ยคือป่วย คือไม่รู้ว่าป่วยเกิดจากอะไร คือป่วยจากวัคซีนหรือเปล่า หรือความจริงคือมันมันมีโรคอื่นอยู่แล้วอันนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือสรุปไม่ได้ แต่ว่าตอนวันนะวันศุกร์เนี่ยคือ AstraZeneca เขาก็มาเผยว่าตอนนี้เขาสามารถกลับมาทดลองเฟสสามได้อีกครั้งนะคะ ก็อันนี้ก็คือถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยแล้วก็สำหรับการทดลองต่างๆนานานะคะ คือหลากหลายสถาบันเนี่ยก็คือมองว่าการผลการทดลองในเฟสสามเนี่ยน่าจะเริ่มได้เห็นมาในล็อตแรกนะคะ น่าจะเป็นประมาณปลายเดือนนี้นะคะ รวมถึงต้นเดือนตุลานั่นเองนะคะ แล้วก็มองว่าการที่ได้รับอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ เนี่ยคือน่าจะเกิดขึ้นได้ในช่วงประมาณปลายปีนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็ลองมาดูนะคะการคาดการณ์นะคะว่าความน่าจะเป็นว่าวัคซีนเนี้ยจะถูกแจกจ่ายให้กับประชาชนในวงกว้างเนี่ยได้เมื่อไหร่นะคะ คือตอนนี้เนี่ยคือผลการ forecast เนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะคะปีหน้าหรือว่าปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ย คือคือส่วนใหญ่นะความน่าจะเป็นเนี่ยคือจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะว่าวัคซีนจะสามารถใช้ได้ในไตรมาสแรกของปีหน้านะคะคือซึ่งเพิ่มขึ้นจากก่อนที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยความน่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะคะ
ค่ะ
ก็คือตอนนี้เนี่ยคือประชากรส่วนใหญ่ก็คิดว่าเอ้ยต้นปีหน้าเนี่ยน่าจะสามารถใช้วัคซีนได้นะคะ
ค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ภาพรวมตลาดกันบ้างค่ะคุณดีมเมื่อวันเอ่อเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นจากในชาร์ตนะว่าค่อนข้างเป็นสีแดงอีกแล้วนะคะ
แดงมากใช่
ก็คือตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ยังคงปรับฐานนะคะ ติดต่อกันเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ สอง แล้วนะคะ โดยดัชนีที่ปรับตัวลงมากที่สุดเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็น NASDAQ นะคะปรับตัวลงเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะ ถ้าเรามาดูจาก ภาพตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหุ้นเทคเนี่ยขนาดใหญ่เนี่ยปรับตัวลงเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคุณดีมอย่างตัวของ Facebook เนี่ยก็คือลงประมาณเกือบเกือบแปดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์กว่าๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าง Apple เนี่ยก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ Amazon เนี่ยก็ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ
ใช่ทีเนี้ยค่ะพอเรามาดูนะคะว่าเราดูจากดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก่อนแล้วกันนะคะคือเราจะเห็นว่ากลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็กลุ่มสื่อสารเนี่ยคือปรับตัวลงค่อนข้างมากนะคะอย่างที่เราเห็นอันนี้ Facebook เนี่ยลงไป แปดเปอร์เซ็นต์ กว่านะคะแต่คือก็คิดว่าอันนี้ก็คือมันยังถือว่าเป็นการ sell off หรือว่าการขายทำกำไรเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่อันนี้คือติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะซึ่งอันนี้มันก็อาจจะคือความจริงอะพูดว่าแบบไอ้น่ากังวลไหมเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้น่ากังวลนักนะคะเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นเทคที่ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ห้า บริษัทแรกเนี่ยอย่าง Facebook Amazon Apple Microsoft แล้วก็ Google อะค่ะ รวมกันทั้งหมด ห้า ตัวเนี่ยคือสร้างผลตอบแทนได้ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันในขณะที่หุ้นอื่นๆอะ
ค่ะ
ในรวมๆในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอะคือลบอยู่ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ดังนั้นการที่ตลาดมัน pull back รอบนี้ค่ะคือหุ้นใหญ่เนี่ยคือมันบวกไปแล้วถึง สี่สิบสอง คืออันเนี้ยมันเพิ่งมาปรับตัวลดลงเยอะๆเนี่ยแค่ประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคือเรามองว่ามันก็ยังเป็นการปรับฐานระยะสั้นอยู่นะคะ
ใช่ ค่ะก็ยังไม่ได้น่ากังวลมาก
เพราะใช่ใช่แล้วก็หากเราลองมาดูนอกจากกลุ่มเทคแล้วเนี่ยคือเราจะเห็นว่ามันยังจะมีบางพื้นที่ที่เราเห็นแบบเขียวๆได้นิดหน่อยนะแถวๆนี้นะคะก็คือส่วนใหญ่แล้วนะพอเราเห็นหุ้นที่เป็นหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยมีการปรับตัวลงใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างกลุ่มที่เป็นกลุ่มแบบอุตสาหกรรมอะค่ะที่ที่สามารถปรับตัวขึ้นได้เล็กน้อยเนี่ยก็คือจะกลุ่มพวกกลุ่มวัสดุนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าบริษัทเครื่องจักรเนี่ยอย่าง Caterpillar นะคะ คือส่วนตลาดเนี่ยคือบวกได้ประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะอย่างนักวิเคราะห์หลายๆเจ้านะคุณดีมเขาก็ออกมาบอกว่าอย่างกลุ่มเทคเนี่ยคืออันนี้เนี่ยเขาก็มองว่าไม่ได้น่ากังวลเหมือนกันนะแล้วเขาก็บอกว่าอย่างผลประกอบการหุ้นกลุ่มเทคที่ออกมาช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างโดดเด่นนะแล้วเขาก็มองว่าหลังจากนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนออกมานะถึงแม้ว่าโรคระบาดจะหายเนี่ยยังไงเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยก็ยังจะต้องมีการปรับตัวเนี่ยเข้าสู่เทคโนโลยีอยู่ดีนะคะ
ค่ะ อ่ะทีนี้เอามาให้ดูกันบ้าง เมื่อกี้เล่าไปคร่าวๆแล้วนะคะว่าความเคลื่อนไหวของแต่ละอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมเนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มวัสดุหรือว่ากลุ่ม basic materials เนี่ยคือส่วนทางตลาดเราก็บวกได้เล็กน้อยนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ในขณะที่อุตสาหกรรมอื่นเนี่ยอันนี้แดงกันหมดเลยนะคะ
ทีนี้เรามาติดตามในเรื่องของการ ไอ พี โอ กันบ้างนะคะจะเห็นได้ว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะคึกคักเลยทีเดียวค่ะคุณดีมนี้ต้องบอกว่ามูลค่าการ ไอ พี โอ ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือสูงถึงประมาณ หกพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคือสูงที่สุดเลยนะนับตั้งแต่ในช่วงของการที่ Uber เนี่ยเขาเคยเข้า ไอ พี โอ ตอนนั้นเนี่ยประมาณปลายปลาย ปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ
ก็คือตรงนี้อันนี้คือ coming week คือในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ
ใช่
ไอ พี โอ จะอยู่ที่ประมาณนี้ อันนี้คือช่วง Uber คือแท่งที่จะสูงกว่า
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่าจะมีบริษัทไหนเนี่ยที่กำลังจะ ไอ พี โอ อันนี้นะอันอันนี้อันแรกเนี่ย ไอ พี โอ ไปแล้วนะคะอันนี้เป็นฝั่งของฮ่องกงอันนี้เอามาให้ดูกันก็คือเป็นตัวของยำไชน่าอันนี้เขาเพิ่งไอ
ค่ะ
พี โอ ในฮ่องกงเนี่ยเป็นตลาดที่สองวันที่สิบกันยาที่ผ่านมานะคะถัดมาเนี่ยวันที่สิบห้าเนี่ยจะเป็นตัวของ Snowflake นะคะที่เราเคยมาเล่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ามีบริษัทของคุณปู่บัฟเฟตเนี่ยหรือว่า Berkshire Hathaway เนี่ยก็เล็งที่จะไปเข้าซื้อ ไอ พี โอ ตัวนี้ด้วยนะคะแล้วก็ถัดมาในวันที่สิบเจ็ดเนี่ยจะเป็นตัวของ Unity Software ก็คือเป็นคนที่พัฒนาซอฟต์แวร์สำหรับเกมเขาจะเน้นเป็นเกมแบบ ทรี ดี นั่นเองอย่างแบบตัวของ Pokemon Go อย่างเงี้ยก็คือเป็นเป็นเขาเนี่ยแหละที่พัฒนานะคะแล้วก็มีตัวของ
ค่ะ
Palantir นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวของ Cloud Service เหมือนกันอันนี้วันที่ยี่สิบสามนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เรามารอลุ้นกันว่าเขาจะจดในฮ่องกงเนี่ยเมื่อไหร่ก็คือเป็นตัวของ Ant Group นั่นเองนะคะ
อ่ะอันนี้มาก็มาถึงในด้านทางหุ้นแนะนำกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราให้ฟังบริษัทแรกเลยนะคะ หุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นค้าปลีกตัวโปรดของเราเลยนะคะ ก็คือ Target นั่นเองนะคะ คือเรามองว่าเหตุผลที่เราชอบ Target เนี่ย คือเขาเป็นหนึ่งในบริษัทค้าปลีกที่ปรับตัวได้ดีมากนะคะ ในช่วงการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า นะคะ แล้วก็ Market Share ของบริษัทเนี่ย คือสามารถขยายได้ต่อเนื่องเลยนะคะ จากกลยุทธ์ของบริษัทที่เขาเน้นการขายสินค้าผ่าน e-commerce มากขึ้น แล้วก็การปรับการให้บริการต่างๆนานาที่เอื้อต่อผู้บริโภค ซึ่งตอนนี้คือเราหมายถึงว่าบางทีเนี่ยคนสามารถสั่งของออนไลน์แล้วก็ไป pick up ที่หน้าร้านได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเหมาะกับในช่วงการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า นั่นเองนะคะ จุดแข็งของบริษัทเนี่ยเราสรุปมาให้ง่ายๆก็คือประมาณนี้นะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยคือบริษัทเนี่ยจำหน่ายสินค้าที่มีหลากหลายประเภทมากๆ ยกตัวอย่างเช่น คือมีทั้งสินค้าบริโภคจำเป็นและฟุ่มเฟือยนะคะ ดังนั้นบริษัทเนี่ยคือได้ได้เปรียบคือสามารถ cross sell สินค้าได้เยอะ และอย่าง Target เองนะคะ คือจะเห็นว่าด้วยความที่เขาอะจำหน่ายสินค้าบริโภคจำเป็นด้วย ดังนั้นในช่วงอย่างล็อกดาวน์เนี่ยคือร้านเขายังเปิดอยู่ คือไม่ได้เหมือนแบบร้านเสื้อผ้าบางร้านที่ถูกบังคับให้ปิดใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือเนื่องจากเขาขายสินค้าจำเป็นร้านเขายังเปิดอยู่ แต่ว่าเขาก็มีสินค้าฟุ่มเฟือยเนี่ยแอบแฝงอยู่ คือดังนั้นบางทีอ่ะที่คนเนี่ยไปซื้อของใช้จำเป็นเนี่ยก็คือเหมือนจะหยิบจับซื้อของฟุ่มเฟือยมาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือถือว่าแบบเป็นการ cross sell ของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เขาเนี่ยมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ซึ่งตรงนี้เนี่ยคือจะทำให้ margin ของเขาเนี่ยเอ่อ margin ของเขาเนี่ยจะมากกว่าบริษัทอื่นๆนะคะ แล้วก็เขามีการช่องมีช่องทางการขายออนไลน์ที่ถือว่าแข็งแกร่งมากนะคะ มากกว่าคู่แข่งเยอะเลย โดยณไตรมาสที่สองเนี่ยยอดขายของออนไลน์เขาเนี่ยขยายตัวได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าเทียบกันกับปีก่อน แล้วก็จำนวนผู้ใช้บริการอีคอมเมิร์ซของเขาเนี่ยคือเพิ่มมากขึ้นถึง สิบ ล้านคนนะคะในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้นะคะ อ่ะแล้วก็บริษัทที่สองนะคะ อันเนี้ยคือเป็นหุ้นกลุ่ม tech นะ แต่ว่ายังไม่ต้องตกใจกันว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงยังแนะนำหุ้น tech อยู่
ค่ะ
อันนี้เนี่ยคือเป็นในช่วงที่หุ้น tech เนี่ยถูกเทขายกำไรเยอะมากๆนะ อย่างที่เมื่อกี้เราเห็นว่าแบบสัปดาห์ที่เรา Facebook เนี่ยลงไปประมาณแบบ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ หุ้น Intel เองเนี่ยคือปรับตัวลดลงเพียง สามเปอร์เซ็นต์นะคะด้วยความที่ค่า
คือน้อยมาก
พี อี ของเขาเนี่ยต่ำอยู่แล้วนะคะ พี อี เขาอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าเท่า คือดังนั้นเนี่ยพอโดนแรงเทขายแรงๆเนี่ยคือเขากลับไม่ได้โดนมากนะคะ แล้วก็หากเราลองมาดูนะคะว่าทำไมเราถึงชอบตัว Intel นะคะ คือ Intel เนี่ย ล่าสุดเนี่ยคือเขาก็เพิ่งเปิดตัวตัวที่เป็น Tiger Lake ซี พี ยู นะคะ ก็คือได้รับความสนใจจาก partner ที่ทำเป็นแล็ปท็อปเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ มีทั้งมีทั้ง Dell Lenovo นะคะ เอช พี Acer นะคะ แล้วก็ Samsung แล้วก็การที่ออกชิปตัวใหม่อันเนี้ยค่ะ คือถือว่า timing เนี่ยค่อนข้างดีนะ เพราะว่าทางความต้องการในการใช้แล็ปท็อปเนี่ย คือก็ยังคงมีอยู่นะคะ หลาย ๆ ที่เนี่ยก็คงยังคงยัง work from home อยู่ แล้วก็คงเห็นเทรนด์นี้เนี่ยคือไปสักพักนะคะ ทั้งการทำงานที่บ้านเองรวมถึงการเรียนที่บ้านด้วยนะคะ คือหากเราลองมาดูนะคะ Intel เนี่ยคือเขาเป็นผู้นำในด้านของ ซี พี ยู ทั้ง Desktop แล้วก็แล็ปท็อปนะคะ Desktop ก็คือเป็นคอมตั้งโต๊ะทั่วไปเลยนะคะ โดยส่วนแบ่งการตลาดในส่วนของ Desktop เนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้ก็คือลดลงอย่างต่อเนื่อง แต่คือไม่ต้องตกใจคือมันลดลงเพราะว่าความจริงอะคือ Desktop คือเทรนด์มันขาลงมานานแล้วแหละ มันไม่ได้เหมือนแล็ปท็อปไง
อืม
คือคนเราก็ซื้อเดสก์ท็อปเนี่ยน้อยลงนะคะ แต่ว่าส่วนแบ่งการตลาดในส่วนของเดสก์ท็อปของเขาเนี่ยคือขอโทษทีค่ะอยู่ที่ในส่วนของแล็ปท็อปเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่ยังมีแนวโน้มเติบโตได้ดีอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือธุรกิจ Data Center นั่นเองนะคะ โดย Intel เนี่ยเขาก็มีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยเหล่าผู้ให้บริการคลาวด์ต่างๆเนี่ยอย่างเช่น Alibaba Baidu แล้วก็ Facebook หรือ Tencent เนี่ยก็คือจำเป็นที่จะต้องใช้ธุรกิจตัว Data Center ของ Intel นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นอีกเหตุผลที่เราชอบ แล้วก็ธุรกิจ Data Center ของเขาเนี่ยสามารถสร้างสัดส่วนรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็รายได้เนี่ยก็คือเติบโตได้ดี
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็กลับมาที่ฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะ วันนี้ก็อีกบริษัทหนึ่งที่เรามาเล่าให้ฟังกันก็คือเป็นบริษัทประกันนั่นเองนะคะ เอไอ
ค่ะ
เอ Group นะคะ โค้ดย่อของเขาเนี่ยก็คือ หนึ่งสองเก้าเก้า เอช เค นะคะ คือทางการล่าสุดทางการฮ่องกงเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขาก็เผยตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหอุตสาหกรรมประกันในฮ่องกงออกมานะคะในช่วงไตรมาสที่สอง คือเขาก็บอกว่าค่าพรีเมียมเนี่ยในภาพรวมอุตสาหกรรมเนี่ยมีการปรับตัวลดลงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ year on year แล้วก็คือการลดลงครั้งนี้คือมันมาจากตัวแทนขายประกันข้ามแดนเนี่ยคือเหมือนไม่สามารถขายของได้แล้ว เพราะว่าคือเกิดคือมันก็มี
อืม
travel restriction ใช่ไหมคะ คนเราไม่ได้สามารถข้ามไประหว่างจีนกับฮ่องกงไปมาเก๊าอะไรตรงนี้ได้นะคะ ในส่วนของประกันท่องเที่ยวเนี่ยก็คือมีการปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าบริษัทเนี่ยคือเขาก็มองว่าในส่วนของ second half ของปีนี้นะคะ หรือว่า หก เดือนหลังของปี ยี่สิบ เนี่ย คือยอดขายประกันเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้นะคะ ทาง เอ ไอ เอ เองเนี่ยคือเขาก็จัดตั้งบริษัทในเครือของเขาเนี่ยในจีนเลยนะ ที่จะเน้นการบริการธุรกิจในจีนโดยเฉพาะนะคะ
อืม
แล้วก็คือยัง ตั้งใจที่จะขยายฐานการขายเนี่ยไปยังเขตต่างๆ ไปยังเมืองเล็กๆอื่นๆในจีนนะคะ เพื่อที่จะสามารถแบบเร่งการเปิดการขายได้อย่างครบวงจรนะคะ แล้วก็สำหรับยอดขายประกันในส่วนของอาเซียนเนี่ยก็คือมีทั้งไทย มาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์นะคะ แล้วก็ด้วยความที่เศรษฐกิจของกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยก็คือยังอยู่ในแนวโน้มที่กำลังจะฟื้นตัวอยู่นะคะจากโควิด สิบเก้า ซึ่งก็น่าจะสะท้อนออกมาให้เห็นว่ายอดขายในครึ่งปีหลังเนี่ยน่าจะฟื้นได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่พอเรามาดูเนี่ยคือปกติแล้วอะคือหุ้น เอ ไอ เอ เนี่ยมันจะไม่ค่อยขยับไปไหนมากนะคะ แต่ว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคือราคาหุ้นเนี่ยคือบวกได้ประมาณ
ค่ะ
เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือสามารถ outperform ดัชนีฮั่งเส็งได้ ซึ่ง มีการปรับตัวลดลงเกือบๆ สามเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ ทีนี้มาอัปเดตอีกข่าวหนึ่งของ เอ เอ กันบ้างนะคะคุณดีมที่เพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เลยนะคะก็เป็นในเรื่องของสมาคมธุรกิจประกันในฮ่องกงเนี่ยเขาก็มีการส่งเสริมช่องทางการขายผ่านออนไลน์ด้วยนะคือไม่ใช่แค่เหมือนแบบเป็นสินค้าบริโภคอุปโภคเท่านั้นที่มีการขายผ่านช่องทางออนไลน์นะคะแต่ในส่วนของประกันเนี่ยเขาก็มีการส่งเสริมให้เหล่าบริษัทประกันต่างๆในฮ่องกงเนี่ยคือมีการขายประกันเนี่ยผ่านออนไลน์มากขึ้นก็เลยทำให้เหมือนในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็อาจจะยังขายประกันได้มากขึ้นด้วยนะคะในในในส่วนของในช่องทางออนไลน์นะคะแล้วทีนี้เนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเคลมประกันเนี่ยผ่านออนไลน์ได้เช่นกันนะคะนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตในส่วนของประกันนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายนะคะที่จะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะคะก็คือเป็นในส่วนของยำไชน่านะคะที่เมื่อกี้เราเราบอกไปว่าเขาเนี่ยเพิ่งเข้า ไอ พี โอ นะคะในในตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยเป็นตลาดที่สองนั่นเองนะคะซึ่งถามว่ายำไชน่าเนี่ยคือเขาทำอะไรบ้างนะคะเขาก็มีธุรกิจร้านอาหารเป็นเชนร้านอาหารของเขาก็คือมีในส่วนของ เค เอฟ ซี Pizza Hut Taco Bell อย่างนี้ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว
ซึ่งพวกนี้อยู่ในจีนเท่านั้นนะคะ เค เอฟซีที่อเมริกาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับยำไชน่านะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้เนี่ยเราก็เอามาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าทำไมเนี่ยตัวของยำไชน่าเนี่ยยังน่าสนใจนะคะก็ต้องบอกว่าบริษัทเนี่ยเขาก็ยังมีการวางแผนที่จะขยายสาขาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะอีกปีละประมาณ แปดร้อยถึงแปดร้อยห้าสิบ สาขาเลยนะคะไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง โดยเฉพาะ เค เอฟ ซี นะคะคุณดีเพราะเขาบอกว่า เค เอฟ ซี เนี่ยคือถ้าเรามาเอ่อถ้าเรามาดูในชาร์ตเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการที่ เค เอฟ ซี ในในในจีนเนี่ยคือเขาให้บริการลูกค้าเนี่ยต่อหัวนะต่อสาขาเนี่ยคือยังน้อยกว่าในสาขาอื่นๆอย่างตัวของ Pizza Hut หรือว่า แมคโดนัลล์ ด้วยซ้ำนะคะคือต้องบอกว่าเขาก็เลยมีมีการที่จะเอ่ออยากจะขยายสาขาให้เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งในส่วนของ เค เอฟ ซี เนี่ยเขาก็มองว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมาช่วยหนุนรายได้ได้นะคะเนื่องจากว่าเขาตั้งเป้าว่าจะขยายสาขาเนี่ยได้ถึงประมาณเกือบเกือบ แปดพัน กว่าสาขาเลยนะคะภายในปี สองพัน ยี่สิบสอง นะคะแล้วเขาก็จะเน้นไปตามชานเมืองต่างๆ เนื่องจากว่าเขาก็มองว่ารายได้ต่อหัวของประชากรในกลุ่มที่อยู่ที่นอกตัวเมืองของจีนเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มที่จะขยายตัวต่อเนื่องก็น่าจะมาช่วยหนุนในธุรกิจของยำไชน่าได้มากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะมีคู่แข่งอยู่แล้วเนี่ยคืออย่างในจีนเนี่ยเขาก็มีร้านไก่ทอดร้านอื่นนะที่นอกเหนือจาก เค เอฟ ซี แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วยนะคะแต่เขาก็มองว่าแต่คนที่มีแนวโน้มที่จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็น่าจะอยากจะหันมาบริโภคร้านอาหารที่เหมือนกับว่ามีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองแล้วก็มีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดเด่นของในตัวของยำไชน่านะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยว่าเขาเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตัวเข้าสู่ยุคดิจิตอลเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะคะก็คือมีทั้งในส่วนของหน้าร้านแล้วก็ในส่วนของ back office ที่ก็น่าจะทำให้เขาเนี่ยสามารถขายอาหารเนี่ยได้ดีมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้มาในส่วนของ earnings calendar กันบ้างนะคะคุณดีมาทีนี้จะเห็นได้ว่าเบาบางมากนะ
แทบไม่มีแล้ว
มีมีอยู่แค่ตัวเดียว
เหลืออยู่ตัวเดียวค่ะ
ใช่ก็คือ Adobe นั่นเองนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็มาอัปเดตให้ฟังกันนะคะสำหรับงบ ของผลประกอบการเพราะว่าเราเนี่ยคือเหมือนอยู่ในช่วงของปลายของ earning season แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็นำข้อมูลมาฝากกันประมาณเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยกลับมาพบกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามกลยุทธ์การลงทุนต่างประเทศได้ทุกเช้าในรายการ Global Insight เวลา เก้าโมงสิบนาที ทาง Facebook Asia Plus Group
เจาะลึกหาหุ้นเด่นประจำสัปดาห์ บริษัทชั้นนำระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นในตลาดหุ้นสหรัฐ ยุโรป หรือเอเชีย ในหลากหลายอุตสาหกรรม หุ้นไหนเด่นน่าจับตา มาพบกับเราในรายการ Global Stock Screening ทุกวันอังคารเวลาบ่ายโมงครึ่ง ทาง Facebook Asia Plus Group
ดิฉันดรีมกิตยาภรณ์
ดิฉันแจมอภิชยา